สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็จะต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือเราจะมาใช้ 7 segment ดูว่าเป็นยังไงนะ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ณตอนนี้ก็คือวงจรที่เราได้ออกแบบไว้นะครับ ตามวงจรเลยนี่ท่านผู้ชมจะสังเกตว่า P0 จะใช้ทั้งพอร์ตเลยนะครับ เพื่อให้ 7 segment มันแสดงเป็นเลขต่างๆ ที่เราต้องการนะครับ ส่วน P2 นี้มันทำหน้าที่เลือก digit หรือหลักของ segment แต่ละหลักนะครับ นี่ก็ segment ของเราท่านผู้ชมอาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะมันทำไมมันต่อกับ key นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกล่าวถึงรายละเอียดตรงนี้ในตอนของ Input นะครับการใช้งาน Input โอเค ครั้งนี้เราก็จะมาเน้นที่ segment ก่อนเลย อันดับต่อไปเลยเราก็ไปดู datasheet นะครับ นี่ก็คือรหัสของ segment ที่เราใช้นะครับ 5641 AS นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในใต้คลิปนะครับ datasheet ของ segment ที่เราใช้นี้ก็เป็น common cathode นะครับ ก็คือมันจะเอาฝั่ง cathode มามัดรวมกันนะครับ พูดง่ายๆคือมันจะต่อรวมกันไว้จุดๆเดียวนะครับ ส่วน anode ก็ทำหน้าที่เป็นแสดงผล ถ้าเราอยากให้ไฟ LED ดวงที่ A นะครับ ตัวนี้ติดเราก็ต้องให้ขาเนี้ยเป็น 1 เป็น high นะครับ ถ้าเราอยากให้ G แสดงผลก็ให้ขาที่ 5 เป็น high นะครับ ส่วน Data Sheet ของ MCU แล้วผมก็แปะลิงก์ไม่เหมือนไว้เหมือนกันนะครับผมไอพอร์ตที่เราใช้ก็เป็นพอร์ต P0 กับ P2 นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆ มันก็คล้ายๆกัน ก็คือทำหน้าที่เป็นพอร์ต I/O นะครับ in input output นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูทฤษฎีการใช้งาน segment เลยนะครับ รูปที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือ segment แต่ละหลักแต่ละเขาเรียกว่าไง แต่ละการแสดงผลนะครับ A B C D E F G นะครับ มันคือที่เขาเรียกว่าไง อย่างเช่นถ้าเราต้องการให้มันเป็น 1 ก็ให้ B กับ C ติดอย่างเงี้ย ถ้าต้องการให้เป็น 2 ก็ให้ A B G E D ติดนะครับ อันนี้ก็คือตำแหน่งขาที่เราต่อกับ pin P0 นะครับ แต่ละ pin ของพอร์ตนั้น ก็คือ pin P 0.0 นี้ก็ต่อกับ LED A นะครับของ segment pin 0.1 ก็ B นะครับไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมก็ได้เข้าใจเองว่า อ๋อทำไมมันต้องต่ออย่างนี้ แล้วแต่การใช้งานก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมว่าต่อยังไงนะครับ ตรง schematic ของท่านผู้ชมนะครับ เนี่ยไอ้ตรงขาพวกนี้ถ้ามันขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนะครับว่าท่านผู้ชมจะต่อไง เช่นท่านผู้ชมเอาขา D0 เนี่ย D7 ไปต่อกับขาที่ 11 ก็จะใช้งานอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ มาต่อกันกลับมาที่การอธิบายการใช้งานของ 7 segment นะครับในเบื้องต้น นี่ก็เป็นอย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วนะครับว่าเราใช้พอร์ต P2 นี้ในการเลือกหลักของ segment นะครับ ผมจะใช้ pin ของ P 2.0 ในการเลือก digit 1 นะครับ pin 2.1 ในการเลือก digit 2 นะครับ pin 2.2 ในการเลือก digit 3 นะครับ pin 2.4 ในการเลือก digit 4 นะครับ ก็คือเนี่ยถ้าผมให้ มันเป็น common 7 segment ตัวนี้มันเป็น common cathode ใช่ไหมครับ ถ้าผมจะให้หลักใดหลักหนึ่งเนี้ยใน 4 หลักเนี้ยแสดงผลผมจะต้องให้หลักนั้นเป็นไอ pin พวกนี้แสดงเป็นศูนย์เป็นศูนย์นะครับอย่างเช่นผมต้องการให้ pin digit 1เนี่ยทำการแสดงผลนะครับ ก็คือต้องให้ p 2.0 นี้เป็น0นะครับผมหรือเป็น low ถ้าผมต้องการให้ p digit 4 digit 3 ติดล่ะ ผมก็ต้องให้ p 2.2 นี้เป็น low นะครับ ส่วน pin อื่นที่ไม่ได้ใช้ที่ไม่ต้องการให้แสดงผลก็ให้มันเป็น high ไว้นะครับ เพราะมันเป็น common cathode ก็คือมันจะ active ก็ต่อเมื่อมันเป็น low นะครับ มาดูตัวอย่างกันการใช้งานเลยครับนี่ เช่น ผมจะแสดงเป็นเลข 1 เนี่ยใน digit ที่ 1 หรือหลักที่ 1 ของ 7 segment นะครับ จะทำยังไงได้บ้าง อันดับแรกเลยไปดูที่ schematic ของเรากันก่อน ไอตัวนี้ทำนะไอ P0 เนี่ยผมให้มันทำหน้าที่แสดงเป็นเลขต่างๆนะครับ แต่ P2 นี่ทำหน้าที่ในการเลือกหลักนั้นว่าเป็นให้มันแสดงเป็นหลักที่เท่าไหร่นะครับ กลับมาที่นี้ต่อนะครับ อย่างเช่นผมกำหนดให้พอร์ต P0 เป็น 06 นะครับ ก็คือนี้เป็นบิตนะครับผม มันจะแสดงเป็นเลข 1 ตรงนี้นะครับ เพราะว่าผมให้ P 2.0 นี้เป็น 0 นะครับ นอกนั้นเป็น 1 หมด มันก็เลยขึ้นมาแสดงผล digit 1 เพียง digit ตัวเดียวนะครับ นี่ตามนี้เลยเราตัวอย่างที่ 2 ถ้าผมให้พอร์ต P0 นี้เป็น 66 นะครับ เป็นเลขฐาน 16 นะตัวนี้เดี๋ยวเราต้องไปดูก่อนว่าเลขฐาน 16 คืออะไรนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้บนคลิปนะครับผม พอเข้าใจกันแล้วใช่ไหมพอร์ต P0 ผมให้เป็น 66 ก็จะไอตัวย้อนกลับมาดูที่ตรงนี้ก่อนครับพอร์ต P0 ของเราเห็นไหมถ้าผมให้เป็นเลข 4 ตัว B ตัว C ตัว G ตัว F จะติดนะครับ ก็คือตัว B ตัว B ตัวนี้ติด ตัว B ตัวนี้ติดก็คือเป็น 1 ตัว C ตัวนี้เป็น 1 ตัว F ตัว G ตัวนี้ก็จะเป็น 1 ทั้งคู่นะครับ เราก็จะได้ค่านี้ออกมานะ แล้วผมให้หลักที่ 3 ติดใช่ไหม ผมก็ต้องให้ pin P 2.2 นี้เป็น 0 นอกนั้นเป็น 1 ทั้งหมดนะครับ นี่ก็จะเป็นเลขฐาน 16 นะครับ ต่อไปไปดูโปรแกรมของเราเลยนะครับผม โปรแกรมที่เราใช้ก็อย่างนี้ครับ ผมกำหนดให้ค่าเริ่มต้นของมันเป็นอย่างนี้ก่อนนะครับ P0 เป็น 00 เพื่อให้มันดับหมดเลยนะครับ แล้วก็ P2 เป็น FF เพื่อให้ไม่มีการเลือกหลักของ digit นั้นนะครับสัก digit เลยครับ แล้วผมมากำหนดให้ P0 เท่ากับ 06 นะครับ แล้ว delay ไว้ ที่จริงไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะฟังก์ชันนี้ <laughs> แต่ผมใส่ไว้เพื่อต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ แล้ว P2 ผมทำการเลือก digit 1นะครับคร่าวๆก็มีประมาณนี้ในการ เดี๋ยววิดีโอต่อไปผมว่าจะสอนในเรื่องของการแสดงผล digit การแสดงผล segment หลายหลักเลยนะครับ ว่าเราจะทำได้อย่างไร โดยไม่ให้มันเป็นตัวเลขที่ซ้ำกันนะครับผม ต่อไปก็เป็นการดูการทำงานของ 7 segment ที่เราได้โปรแกรมไว้แล้วนะครับ นี่ก็คือการแสดงการทำงานของโปรแกรมที่เราเขียนไว้ก่อนหน้านี้นะครับผม จะเห็นได้ว่าตัว digit ตัวนี้เป็นตัวแรกที่เราให้มันแสดงนะพอร์ต P2 ก็จะเป็น FE นะครับ และพอร์ต P0 ก็จะเป็น 06 นะครับ คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาสอนการเขียนโปรแกรมแบบให้แสดงหลาย digit นะครับให้มัน 7 segment นี้แสดงได้หลาย segment นะครับ เราจะทำไงก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ หากท่านผู้ชมท่านใดชอบก็กดไลค์นะครับ ใช่ก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ผมก็จะมาแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับการใช้งานไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับในเบื้องต้นพื้นฐานที่ทุกท่านผู้ชมต้องเข้าใจก่อนก่อนจะไประดับผู้เชี่ยวชาญนะครับ คลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ